ไว้เคยสิบอกไปตามทางไว้เคยสิบอกไปตามทางเออแม่ไปเป็นเพื่อนน้องมองไปน้ำกับไม้สักสีเป็นคนที่ปีก็เลยตัวดวงคนเสลาจะอะไรนะพี่คนเสลาจะอะไรนะพี่เดี๋ยวว่าได้เสนอไม่กี่ข้อลายก็ฮักโยกก็ปล่อยความสัมพันธ์ฮักกับสมองจะร้องให้เลยวันนี้นับจากวันนี้เราพี่น้องกันจะให้เขารู้ว่าเราสุขเถิดเจ้าพันอย่ามีน้ำตาที่ทำหน้าที่เจ้าสาวให้เจ้าก็เขาสุขที่เลยราสุขที่ยิ้มทั้งน้ำตายอมกับปัญหาไม่มาความ อย่าเลยก็เสียใจกับคนอย่าเลยก็เสียใจกับคนเออไปไหนไปไหนไปน้องขอให้น้องขอพี่ให้เป็นคนละบ่าวมีไม่ทันไปสลาพัฒนาของคนไปสลาพัฒนาของคนอาจจะประสงค์กับเพิ่นแล้วก็ต้องเสริมก็จะตื่นให้น้องขอให้น้องขอพี่สดใสขอมีทางต่อไปอย่าห่วงใยน้ำอาย อย่าห่วงใย ตัวน้ำอายนอนน้ำอาย
ขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อยค่ะ เก่งสาวโสดแม่สวย ลมพัดเย็นไม่เว้นทุกวันเอาปวดหน้าหนาวจวนใครห้ามจะน้อยใจหมดหน้าหนาวหน้าร้อนคอยต่อไป อยากเห็นชายในฝันทุกครั้งคืนลุกนั่งยืนและครั้งคืนมองบ้านแฟนคนไกลแดนคิดถึงเราบ้างไม่นอเป็นคนคอยน้อยใจนั่งคอพี่ก็รอหลายปีพี่ยังไม่มา ตาห้องเลยเราเป็นเคยวันมืดดอกสังเลยเห็นทางลำยุงไทยบ้านเขามาน้องเพชรหารออยู่มันผีเศรษฐีสลายเจอไก่มาแล้วมองเจ็บตัวลักษณะกันมานอนกำลังมาได้ทันสยุเห็นกันสำสำมักเป่าดังคุณดินร้องลูกยำน้ำเปลื้อนตนทำหน้าหน้าคนพร้อมสู่ทนที่หลังไหล จำได้ไหมน้องคำนั้นเป็นคำพูดใครบอกมาห่างกันไกลคอยไปแต่ใจเรื่อง คอยน้ำคอยจะน้อยใจเมื่อห่างกันไกลเขาว่าเขาไม่มาเตือนเขาป่ามีกินนรกร้ายใจคอยเตือนน้ำตาเต็มเลือดมันเหมือนคนหัวโรย ตะเวนไม่เป็นแม่สอดตะเวนละไม่เป็นแต่ซ่อนลองล้อเกียงไอ้อกคอยก็ตะไหลเตะนั่งเฮงงของอายทำไปยังเสียงเอาสารพัดกันละก้อนเสียงเอาสารพัดกันละก้อนเสียงเอาวันอกน้ำสุขเมื่อละจะลำเสลอสิตายแล้ว สิตายแล้ว
อาทำไม ครับพี่น้องครับมวลเชิญน้ำกันครับลูกหลานทีมงานซิ่งอีสานขอนแก่นวันนี้ขอบพระคุณนะครับพี่น้องทุกท่านครับ เราจ๋ากันสักวันครับสวดสวด เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องทุกท่านก่อนอื่นก่อนไก่10 นิ้วผมตั้ม กฤษฎาครับ
ค่ะร่วมด้วยเกจามารีค่ะ
กราบนมัสการพระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณรทุกๆรูปครับต่อรองลงมากราบสวัสดีครับท่านพ่อบ้านประธานเมืองผู้เป็นประมุขเป็นประธานผู้หลักผู้ใหญ่ครับทีมงานท่านผู้นำเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทุกท่านทุกนาย กราบสวัสดีครับพี่น้องชาวบ้านหนองแวงครับพี่น้องชาวตำบลนาคำพี่น้องชาวอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นพี่น้องบ้านเคยชิดติดกันอันเป็นที่ฮักและคิดฮอดนะครับที่สำคัญสุดกราบสวัสดีครับนะครับทีมงานคณะเจ้าภาพทุกท่านขอเสียงทีมงานเจ้าภาพเนี่ย ที่ว่าเรียนฮอดตีหาเจ้าภาพผู้งามกันเด้อเนาะ ขอบพระคุณหลายๆครับมื้อนี้ถือว่านะครับทีมงานคณะเจ้าภาพญาติพี่น้องครับลูกหลานมื้อนี้จัดงานใหญ่งานโตครับ31 มกราคม 2569ครับงานอุทิศส่วนกุศลหาอีพอเฮาเนาะนะครับถือว่ามื้อนี้ขอบพระคุณที่ให้เกียรติลูกหลานทีมงานซิ่งอีสานขอนแก่นผมตั้ม กฤษฎาน้องเก๋จามารีครับเดินทางมาจากบ้านเป็ดตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นยังมาเป็นแนวเสียบแนวงานแนวฉลองมื้อนี้นะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อขอบพระคุณทีมงานคณะเจ้าภาพนะครับไหนขอเสียงคนมักมวนเนี่ย ขอบพระคุณครับน้องสาวพี่สาวพร้อมมือนี้ถือว่ามาร่วมสนุกสนานกันลูกทุ่งช่องแรกนะครับฝากซิงเกิลนะครับน้องเก๋จามารีครับมักผัวเขาย้อนถือเบาใส่
เอาเป็นเตรียมทาแต่มันเป็นบุตรทั้งเจ้าภาพ ผู้ละคนมาเป็นนอกหรอกคือฟื้นขึ้นมาใหม่บ่ได้จังไหน ขอบคุณมากๆด้วยค่ะนะครับผลงานเพลงไหนแนะนำขึ้นมาจะจัดให้ตามคำขอนะจ๊ะ บอกเคยคิดสู้ เสียงพวกเขามาครองหูอยู่ว่าบ่ ถูกต้องแต่ตอนน้องบ่ได้ตั้งใจ เหตุไป ซื่อๆมีอ่อนว่าคนโใส ประชดเพื่อความสะใจแต่หลงห่าง แบบไม่รู้ตัว เรียนเชิญนะจ้า มาแล้วมาแล้วพวกกัน บอกเคยคิดสัวสิแย่งของเขามาครองมันบอกถูกต้องก็รู้อยู่แก่ใจสิเธอก็ตามกำเอคนอ้อยถึงจำได้ต้องใช้สำนึกเมื่อใดมาเจอคำว่าเขามีทางให้บางคนสร้างต้องมาพัวเขาอยู่ซื่อๆก็ยังจะคนมาเมาสร้างมาแค่แล้ พระเอกฟังแต่แต้มจ้า โอ้โห เอาให้มาหัวเขานอนถึงเห็นว่าเนี่ย แต่หลง แบบไม่รู้ตัวโอ้เรื่องจริงอยากคิดประสัวพอเห็นกับตาอยากสิพาเขาตัวก็เคยเห็นประสัว เสียงถูกอ่อน เอาฮานี่บักเศร้าเกินไปยังสดอ้อยซอยบอกคิดให้ต่อยก็โตตาย คนข้างทางยังวางเนื้อหัวใจจะมีผู้ใดน้องมาเป็นโต ของสุขของงามย้อนเป็นสาว ไม่ทั้งเขาบอกสนใจ แค่ได้ใส่ซื่อๆหันไปหาไอ้เบนแล้วก็หันบอกพวกลา พูดไอ้เมื่อกลางพูดไอ้หันไป อ๋ออุ้ย ลืม เอาแล้วงานเข้า มาหัวเขาย้อนเบาใจแต่หลงหักอายแบบไม่รู้ตัวโอ้เรื่องจริงอยากประสัวพอเห็นตาตาอยากสิพาเขา เคยเขียนความสุข